แรมโบ้ บิ๊กโจ๊ก บุกมังกรฟ้า ชี้ไม่ได้โควต้าซื้อ ทำหวยแพง นายเสกสกล อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการเสนอขาย หรือการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินกว่าที่กำหนด พร้อมด้วยทางด้านของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพร้า ผู้ช่วยผบ.ตร.ในฐานะรองประธานอนุกรรมการนำหมายศาลอาญา บุกเข้าตรวจค้นบริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัด สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ 24 หมู่ที่ 2 ตำบลอ้อมเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี และอีกจุดเป็นสาขาที่จังหวัดเลย ตั้งอยู่เลขที่ 68/13-14 ถนนเลยเชียงคาน ตำบลกุดป่อง นายเสกสกลเปิดเผยว่าบริษัทดังกล่าวถูกร้องเรียนว่าไม่ได้รับการจัดสรรโควต้า และมีการกว้านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากผู้ได้รับโควต้า ผู้ซื้อรายย่อย และบุคคลทั่วไป ก่อนนำเข้าสู่ระบบแพลตฟอร์มมังกรฟ้า เพื่อเสนอขายหรือแทรกแซงกลไกราคา จึงทำให้ราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลมีมูลค่าสูงกว่าที่กฎหมายกำหนด พบเงินหมุนเวียนนับร้อยล้านบาท จากการสอบถามพบว่าแต่ละงวดบริษัทมังกรฟ้าสาขานนทบุรีจะมีการเก็บสลากไว้ประมาณ 2 ล้านฉบับ เป็นจำนวนเงินโควต้าประมาณ 4,000 โควต้า ส่วนที่สาขาจังหวัดเลยอีกงวดละ 200,000 ฉบับ ประมาณ 400 โควต้า รวมทั้งหมดของบริษัทนี้จะมีการเก็บสลากไว้ขายแต่ละงวดประมาณ 2 ล้านถึง 2 ล้าน 5 แสนฉบับเลยทีเดียว โดยมีการขายเกินราคาใบละ 90 ถึง 105 บาท ขณะที่ทางด้านของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ระบุว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนว่าบริษัทมังกรฟ้าได้รับสิทธิ์มาทั้งหมดเท่าไหร่ โดยบริษัทแห่งนี้ก่อเหตุมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 โดยมีการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ละงวดอยู่ที่ 2.5 ล้านฉบับ หรือ 1 เดือนรวมกว่า 5 ล้านฉบับ